เอามาที่หลังมามาเจกอย่างเงี้ย
ไหนเอา
ท่านกกต
ป้ายหนู
ได้แล้ว
อ้าว ใช้สิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จ้า
ไม่ต้องแปดสิบก็เกินเลยนะตัวหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยังครับ
จ้าได้แล้ว
โอเค
งานกกต ได้ยัง
ไอ้ตำรวจเดี๋ยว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 มาเนี่ย สิงหา
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคนได้รับแล้วเนี่ย เออเอานู่นแล้วจากคนข้างในเนี่ยรถตู้ไปไหน
จบไม่ได้ครับ
มันก็จบไม่ได้
สุรินทร์จะมีหน้าที่ในการไปรักษาความสงบประจำหน่วย ประจำหน่วยลงประชามติ คณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสุรินทร์นะครับร่วมกันรณรงค์ แจกแผ่นพับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้ ได้ให้มีความความรู้สึกว่าวันที่เจ็ดสิงหานี่จะต้องไปลงประชามติกันอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทุกๆคนนะครับที่ต้องไปร่วมกันนะครับ และในส่วนของวันที่เจ็ดนี้นะครับเราก็ตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ได้มีหน้าที่ในการไปรักษาความสงบประจำหน่วย ประจำหน่วยลงประชามติอีกส่วนหนึ่งนะครับ
วันที่เจ็ดนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ คุณพยายามมันมันติดไฟแดงนี่คือใจ
วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ ลงได้วันอาทิตย์ ครับ วันอาทิตย์วันอาทิตย์ ไม่เลือกที่ไหนไม่เทศ